อัปเดตเรื่องราวข่าวสารประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ คลิปนี้เสนอตอนเขมรหน้าแหก เมื่ออยากเคลมหมูกระทะและบอกว่าไทยไม่ใช่ original แต่เป็นเกาหลีสุดท้ายหน้าแหกที่เกาหลีไม่มีหมูกระทะ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook เกรียนเจลีกได้ออกมาโพสต์รูปภาพที่มีข้อความว่า เมื่อเขมรบอกว่าไทยก๊อปหมูกระทะจากเกาหลี ซึ่งเป็นภาพของแม่กาลเกตที่กำลังนั่งทานหมูกระทะในละครบุพเพสันนิวาส และภาพด้านล่างนะครับเป็นภาพของยูทูบเบอร์ชื่อดัง คันแลนเฮดเบอร์รี่ ซึ่งมีข้อความกำกับว่า ที่เกาหลีไม่มีหมูกระทะครับ ซึ่งทางเพจนะครับก็ได้ให้ข้อความไว้อีกว่า หมูกระทะของไทยคือการดัดแปลงมาจากหมูย่างเกาหลีส่วนใหญ่ จะเป็นพวก3ชั้น แต่ในเวอร์ชั่นของไทยนั้นไม่เหมือนใครอย่างที่รู้ๆกันว่าคนไทยช่างต่อยอดดัดแปลงอยู่แล้ว และด้านทำได้ดีด้วยจนทำให้ทุกวันนี้แม้กระทั่งคนเกาหลีเองยังชอบหมูกระทะของไทย ซึ่งทางแอดมินเพจนะครับก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่า กูแดกตั้งแต่หัวละ59บาทหลายร้านนิยมตั้งชื่อต่อท้ายด้วยคำว่าหมูย่างเกาหลีก่อนคำว่าหมูกระทะอีก ตอนนั้นน่ะก็คิดว่าที่เกาหลีคงมีแบบนี้แต่เวลาผ่านไปถึงได้รู้ว่าที่เกาหลีมันคนละอย่าง เผื่อหลายคนที่เป็นเด็กสงสัยว่า สมัยก่อนที่เรียกว่าหมูย่างเกาหลีกับหมูกระทะสมัยปัจจุบันมันต่างกันไหม ตอบได้เลยว่าไม่ต่างแต่จะมีพัฒนาก็คือ ของกินหลายอย่างมีมากกว่าเดิมอลังการกว่าเดิม น่าเข้าไปกินมากกว่าเดิมและเช่นเดียวกันราคาแพงขึ้นกว่าเดิมด้วย เรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตกันนะครับ ว่าจะแสดงความคิดเห็นกับประเด็นนี้ว่าอย่างไรบ้าง คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่า เท่าที่ผมจำได้เมื่อเกือบ20ปีก่อนกระแสแดจังกึมดังมากร้านแถวบ้านหลายๆร้านใช้ชื่อต่อท้ายว่าหมูย่างเกาหลี แต่ต่อมาเปลี่ยนเป็นหมูกระทะ คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า แดกตั้งแต่ชื่อเนื้อย่างเกาหลี ที่เนื้อมันต้องร้านหมักเองเท่านั้น ขายเป็นชุดแบบนั้นเรียก original ไม่ใช่ตักเองแบบทุกวันนี้ ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าสมัยเด็กแถวบ้านร้านก็ใช้ชื่อหมูย่างเกาหลีนี่แหละยังไม่มีคำว่าหมูกระทะและก็ยังขายเป็นชุดๆ120บ้าง150 บาทบ้าง แต่แม่ผมน่ะจะเรียกว่าหมูย่างเจงกิสข่านโคตรเก่าเลย คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า รู้จักสมรักย่างเกาหลี แยกพระโขนงสูตรเด็ดน้ำจิ้ม5รสเจ้าแรกเจ้าเดียวแวว คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า สักวันมันต้องบอกฟุตบอลเป็นของเขมรและอังกฤษมาก๊อปเอาไป ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าก๊อปปี้กับปรับเปลี่ยนนี่นะก็ต่างกันแล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ทั้งชีวิตเข้าใจว่าหมูกระทะมาจากเกาหลีตลอด คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ไหนเหมนบอกมีก่อนไทยไง คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าพวกเขมรมันก็มีแต่หมาย่างเขมรนั่นแหละ คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า แต่เราก็ไม่เคยเอามาเคลมว่าเป็นของไทย 100% เหมือนพวกเขมรนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากชาวเน็ต และคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้เสนอตอนเมื่อกัมพูชาทวงถามรัสเซียอยากร่วมฝึกซ้อมรบแต่เขาไม่ตอบ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์เรื่องราวฮาๆดังนี้ครับ กัมพูชาทวงรัสเซียเหตุเมินข้อเสนอจัดการฝึกซ้อมร่วมทางการทหารในกัมพูชาหลังเรียกร้องต่อมอสโกนานกว่า 6 เดือนแต่ไร้การตอบรับ 10 เมษายน 2024 มีรายงานล่าสุดว่ารัฐบาลกัมพูชาได้ทวงถามถึงรัสเซียหลังจากที่มอสโกนั้นไม่ตอบรับคำเชิญชวนของรัฐบาลพนมเปญต่อข้อเรียกร้องให้มีการจัดการฝึกซ้อมร่วมทางการทหารระหว่างพนมเปญและมอสโกในกัมพูชา เพื่อสานความสัมพันธ์ทางการทูตและการทหารให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยมีกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ อย่างไรก็ตามสำนักข่าวพนมเปญทูเดย์รายงานว่า รัฐบาลพนมเปญได้ยื่นเจตจำนงดังกล่าวไปเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว และไร้การตอบรับจากรัฐบาลรัสเซียซึ่งล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา ได้ระบุกับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆว่า รัสเซียได้ปฏิเสธการฝึกซ้อมร่วมกันกับกัมพูชาโดยที่พวกเขาไม่ให้เหตุผลกับเราว่าทำไมจึงปฏิเสธเจตจำนงที่ดีของเรา ซึ่งก็สร้างความฮาไปอย่างมากให้กับชาวเน็ตนะครับ ดังความคิดเห็นต่อไปนี้ คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่า ส่งทหารไปฝึกภาคสนามจริงที่ยูเครนสัก 30,000 คนสิ รัสเซียต้องตอบรับแน่นอน คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า พี่หมีบอกว่าถึงจะติดพันสงครามกำลังหาพันธมิตรแต่กรูน่ะก็เลือกคบเพื่อนอยู่นะเว้ย คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าโอ้ย ทหารเขมรน่ะเดินสวนสนามยังไม่พร้อมกันเลย ใครที่ไหนน่ะเขาจะอยากมาฝึกร่วมด้วยฮ่าฮ่าฮ่าและอีกอย่างน่ะรัสเซียคงไม่ว่างขนาดนั้นเขายุ่งจะตายน่ะจะมาสนใจประเทศเล็กๆแบบเขมรทำไมเสียเวลา คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า รัสเซียบอกตูน่ะไม่มีทหารมาให้ฝึกซ้อมแล้วเพราะกำลังไปเป็นปุ๋ยไปรวยอยู่ที่ยูเครนน่ะ คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า รัสเซียมีสงครามกับยูเครนคงจะอยากมาซ้อมรบกับคนอื่นหรอกนะ คนขแมรระดับรมต.น่ะคิดไม่ได้เหรอ คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ดูจากเม้นเพื่อนที่ช่วยกันวิเคราะห์แล้ว มันน่าจะขาดไปประเด็นหนึ่งนะครับคือเขมรน่ะเป็นชาติที่น่ารังเกียจไม่ควรจะคบหาแต่เขมรยังไม่รู้ตัวอีกหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า รัสเซียเขาก็กำลังรบจริงอยู่น่ะ เขาจะไปซ้อมกับเองทำไม บักกะเมน ไปชวนเขาซ้อมรบไม่รู้เวล่ำเวลาเลยมีสติไหมก่อน คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า นักฟุตบอลอบต.ทักไปหาโรนัลโดและถามว่า นายมาซ้อมเตะบอลกับเราไหมคิดว่าโรนัลโดน่ะจะตอบว่าไงครับ เขาไม่อ่านข้อความฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่าขอบคุณรัสเซียที่ไม่เติมฟืนเข้ากองไฟเขมรมันจะเลียรัสเซียแต่ไม่ดูภาพรวมเลยว่าเอเชียกำลังระอุ คอมเมนต์ถัดมาครับคอมเมนต์ว่า ซ้อมรบไปทำไม ส่งไปรบจริงเลยที่รัสเซียน่ะ ไปโชว์กุนขเมาน่ะ ที่เคยปราบสิงโตอาเซียนจนสูญพันธุ์ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้ และคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ